สวัสดีครับช่องห้องพระครับห้องสวดมนต์ของคนที่ปฏิบัติธรรมแบบเหยียบเรือสองแคมครับ สำหรับ หัวข้อที่จะมาพูดคุยมาเล่าให้ฟังในค่ำคืนนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่ อยากจะมาเตือนกันนะครับ เริ่มจากที่มี แฟนเพจ ญาติธรรมนะครับ ก็ทักมาในกล่องข้อความแล้วก็แคปเอา เรียกว่า โพสต์หนึ่งนะครับที่อยู่ในกลุ่ม หนึ่งแล้วกันนะครับเป็นกลุ่มที่ไม่ได้เป็นสาธารณะแล้วก็ พูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ ลักษณะของ วัตถุมงคลการ ที่ เอาสิ่งที่เป็นวัตถุมงคลหรือวิชาต่างๆเพื่อการ ดึงดูดการทำเสน่ห์อะไรพวกนั้นนะครับซึ่งจำกัดความง่ายๆว่า เรียกว่ามูเตลูแล้วกันนะครับ แล้วก็บทสนทนา เรื่องราวที่เขาเล่าให้ผมฟังเนี่ยค่อนข้าง เข้มข้นแต่เป็นความเข้มข้นในทิศทางของความน่าเป็นห่วง จึงคิดว่าน่าจะ มาเตือนกันมา บอกเล่ากันสักนิดหนึ่งนะครับเพราะ เรื่องราวที่เขาเล่ามาโดยสรุปก็คือเขาบอกว่า เขาใช้ศาสตร์จักรพรรดิหรือบทสวดจักรพรรดิ มาใช้ในทาง คุณไสยมนต์ดำ ใช้ในทางที่เรา อาจจะได้ยินพระ พูด ด้วยคำจำกัดความว่าใช้ไปในทางที่เรียกว่าเดรัจฉานวิชาหรือไสยศาสตร์ หรือการใช้ไปในทางที่ไม่ดี เพื่อให้คนเนี่ย หลงไหลว่างั้นเถอะถ้าพูดแบบ ง่ายๆแบบชาวบ้านนะครับคือบอกว่านำไปทำวิชาทำเสน่ห์ ซึ่ง ผมอ่านแล้วผมก็ค่อนข้างตกใจ ไม่ได้ตกใจที่ มันมีเรื่องแบบนี้อยู่นะครับแต่ตกใจที่ทำไม มีคนเชื่อในเรื่องนี้นะครับ ทำไมผมถึงไม่ตกใจว่ามันมีเรื่องอย่างนี้อยู่ก็เพราะว่า มันเป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมพยายามทำวิดีโอทำคอนเทนต์เพราะ มีคนนำเอา เรื่องราวของการสวด ไปบอกเล่าในทิศทางที่ ค่อนข้างหมิ่นเหม่ และก็ มีโอกาสที่ครูบาอาจารย์จะได้รับการ ปรามาสได้ ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่หลวงตาอาจจะถูกมองไปในทางที่ ไม่ดีได้เพราะ เรื่องต่างๆที่คนเอาไปบอกเล่าในเชิงที่ ไม่ดีเนี่ยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องนี้ครับ ซึ่งหากคนเนี่ยไม่เข้าใจแล้วก็ไม่ได้ศึกษาไม่ได้ติดตามไม่ได้ฟังธรรมจากหลวงตาไม่ได้อ่าน ธรรมะจากหลวงปู่ อาจจะเข้าใจไปได้ว่า ครูบาอาจารย์ท่านสอนเรื่องพวกนี้เหรอ ก็ต้องบอกว่า ย้ำทุกๆครั้งนะครับ บทสวดจักรพรรดิ หรือศาสตร์จักรพรรดิเนี่ยก็เป็นเหมือนการปฏิบัติ ในรูปแบบต่างๆของครูบาอาจารย์หลายๆท่านนะครับซึ่งใช้บทสวดในการ เจริญสติใช้บทสวดในการภาวนา และเหมือนที่ผมบอกทุกๆครั้งคือการสวดจักรพรรดิคือการที่เราปฏิบัติธรรมและก็ ปฏิบัติตัวคือ ทำ ทั้งในทางธรรมและปรับตัวเองในทางโลก ทีนี้ อะไรที่ผมมั่นใจว่าครูบาอาจารย์ท่านไม่สอนแล้วทำไมผมมั่นใจว่า ครูบาอาจารย์ท่านไม่ได้ ให้เอานำ วิชาเหล่านี้ไปใช้ในทางไสยศาสตร์ในทางที่มนต์ดำนะครับ เรียกว่ามนต์ดำดีกว่าไปทางที่ ไปศาสตร์มืดเพราะครูบาอาจารย์ท่าน อธิบายเสมอว่าใน จักรพรรดิท่านบอกเนี่ยในจักรพรรดิ ในวิชาจักรพรรดิและในพลังงานก็มีแต่เรื่องราวของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาทั้งหมดเป็นพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ดังนั้น มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยสักนิดเดียวสักเปอร์เซ็นต์เดียวที่ จะถูก นำไปใช้ในทางที่ เป็นศาสตร์มืด จะมีแต่การนำเอา ศาสตร์จักรพรรดิเพื่อ การลบล้างหรือเพื่อการ ทำให้ชีวิตไปในทางที่เจริญในทางธรรม ดังนั้น หากคุณ บังเอิญไป เจอคอนเทนต์เจอวิดีโอเจอบทความที่ รวมถึงเจอ วัตถุมงคลที่ไปในทางศาสตร์มืดนะครับผมบอกว่าศาสตร์มืดนะครับที่ไม่ใช่เรื่องของพุทธธรรมสังฆะนะครับ แล้วแอบอ้างว่าเป็นเรื่องของศาสตร์จักรพรรดิอันนี้ก็ต้องระวังว่า ครูบาอาจารย์ท่านไม่ได้สอนไม่ได้ส่งเสริมและให้ออกห่างจากสิ่งเหล่านี้ ทีนี้ นอกจาก ผมอยากจะบอกว่าให้ระวังแล้ว จริงๆแล้วนะครับถ้า คนมันสนใจในเรื่องของการทำเสน่ห์การใช้ วิชาของเราในการวิชาจักรพรรดิหรือศาสตร์วิชาจักรพรรดิเพื่อการที่เสริมสร้างเสน่ห์ จริงๆแล้วนะครับ พลังงานในทางบวกในทางธรรมเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าสามารถเพิ่มพูนเสน่ห์ ทำให้คนรอบข้างเนี่ย เมตตา แล้วก็ ให้ความรักความเอ็นดูเราได้จากอะไรก็จากการสวดจักรพรรดิอย่างที่ผมเคยทำในคลิป ก่อนหน้าหลายๆคลิปไปนะครับว่า หากเราจะอยากได้รับการเอ็นดู การดูแลที่ดีเราก็หมั่นแผ่ไปให้ทั้งภพภูมิที่เกี่ยวข้องกับบุคคลที่เรา อยากจะแผ่ให้กับเขาโดยตรงเพื่อแผ่ไปให้กับ กายทิพย์หรืออธิสมานกายของเขา ทีนี้ ในการสวดนอกจากสวดการแผ่การเจริญสติการทำชีวิตหรือทำตัวเองให้ดีขึ้นแล้ว ก็ต้องปฏิบัติควบคู่ในการทรงพรหมวิหารสี่ซึ่งการที่ทรงพรหมวิหารสี่ นี่แหละครับคือการทำเสน่ห์ในทางพุทธเพราะ เป็นธรรมอันประเสริฐที่ทำให้คนที่อยู่ในวงสังคมที่อยู่ใน บริษัทอยู่ในครอบครัวอยู่ในสังคมเนี่ยมีความรักมีความเอ็นดู เกื้อกูลกันเพราะ เมตตามุทิตา เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนี่ยนะครับคือธรรมที่ทำให้ เราเนี่ย เกื้อกูลกันอยู่กันได้อย่างผาสุกและหากจะบอกว่าสักจะมีธรรมะที่พระพุทธเจ้า สักหัวข้อที่สามารถนำเอาไปปฏิบัติแล้วเสริมสร้างเสน่ห์เราได้นะครับก็คือเรื่องนี้ ชัดเจนมากและเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่หลวงปู่หลวงตาท่านหมั่นให้ทำเสมอๆให้เจริญในพรหมวิหารสี่และทรงอยู่ในพรหมวิหารสี่ดังนั้นนะครับ หากเราคิดเรื่อง การที่จะเสริมสร้างเสน่ห์ ไม่ต้องไปพึ่งพาในเรื่องของคุณไสยมนต์ดำแล้วก็เตือนกันอีกครั้งนะครับว่า ศาสตร์จักรพรรดิ เป็นศาสตร์เป็นวิชา เป็นพลังงาน ที่อยู่ใน พุทธศาสนา บอกเรื่องราวหรือ บอก ถึงคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระอรหันต์พระปัจเจกพระโพธิสัตว์ดังนั้น เมื่อไหร่ที่ เจออะไรที่น่าสงสัย เจอวัตถุมงคลเจอคำสอนเจอแนวทางอะไรบางอย่างที่ เรารู้สึกสงสัย ก็ให้กลับมาที่ตัวเองแล้วก็หยุดไปส่งต่อหยุดไปตอบโต้หยุดไปเสริม ให้เกิดพลังงานลบๆเพิ่มขึ้นกับตัวเองและกับผู้อื่นดังนั้น คนดีไม่ตีใครอยู่กับตัวเองก็พอแล้วก็พิจารณาตัวเองสวดมนต์ภาวนา แผ่เมตตา อยู่กับตัวเองครับแล้วก็ ไม่ต้องไปสนใจอะไรทำตัวเองให้ดีก็พอแล้วเสน่ห์ที่ว่ามันก็เกิดขึ้นจากการที่เรานะครับ ปฏิบัติธรรมแล้วก็ปฏิบัติตัวเป็นคนที่เมตตากับคนอื่น เป็นคนที่กรุณากับคนอื่นแล้วก็หมั่นยินดีกับคนอื่นแล้วก็รู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะวางควรจะวางเฉยนั่นแหละครับ คือหลักของการทำเสน่ห์แบบ ทางพุทธแล้วก็ในทางของศาสตร์จักรพรรดินะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเตือนกันสั้นๆนะครับหวังว่า หาก ฟังแล้วเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดไปเตือนเพื่อนๆแชร์ไปเตือนเพื่อนๆได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ